โอ้สวัสดีครับ มาเจอของดีแล้วครับผม New New เอส เจ็ดร้อยแท้ นี่มาแล้วพี่นิวมาแล้ว ขอบคุณครับ พี่นิวมาแล้วแม่เปิดประตูดูไม่ได้เลยของยัดเต็มเลยเพิ่งจะมาเพิ่งจะเปิดตู้ เปิดตู้ใหม่ๆเลยสดๆเลย โอ้นิวแท้เลยนะดูพวงมาลัยสิ ให้ตายเถอะนิว นิวแท้ๆเลย ใครอยากได้มีไหมรถแห่ นะครับยังไม่ประกอบ นะครับยังไม่ประกอบมาแล้วมาแล้วโอ้โห ยางใหม่เดี๋ยวไปดูใต้หัวเก๋งก่อน โอ้ใหม่มากใหม่มาก ใหม่จริงๆ ปาด ดูสิครับ ปาดอุ้ยตื่นเต้นเว้ยเอาอีกแล้วปวดขี้อีกแล้วขนลุกอีกแล้ว นิวแท้ดูเบาะสิ เบาะนิว นี่คอนโซลนิว นิว เอส เจ็ดร้อยแท้แต่เขาทาสีลบบริษัทลบออก นะครับเป็นสติกเกอร์ลบ ไม่สภาพยังดีเลยใหม่ อันนี้มีครบหมดนะเขายังไม่ประกอบนะน็อตเนิร์ดเขามีมาหมดนะ New เอส เจ็ดร้อย โอ้โหสวยมาก เฮ้ย นิวแท้จอยนิว เอส เจ็ดร้อยไหม เออเนี่ยมาเบิ่งนิว เอส เจ็ดร้อยนี่ของแท้เลยนี่ นิวแท้คันเนี้ยยังไม่มีลูกค้าด้วย
จ้างามงาม มันใสเลยปะ
นี่ไหมยังไม่มีลูกค้าไหมนิวไหม
เนี่ย
คันนี้บ่ท่านมีลูกค้าดิเนี่ยนิว
โอ้
นิวแท้เลย
ได้ตัวรถมัน
มาเบิ่งภายในสีน้ำตาลนะเบิ่ง เนี่ยนิวมันงามตัวคันนิว ไม่ใช่ของปลอมของแท้ดูดิ
นิ้วจีกะ
เออนิว เอส เจ็ดร้อย
เด้ หนาไฟ
มันเป็นหน้านิวเหมือนรถผมมันแหละแต่ว่ามันเป็นแท้ไงข้างใน ภายในแท้เลย ส่วนภายนอกก็พอๆกันแหละแต่เนี่ยของแท้ พวงมาลัยก็เป็นนิวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัว นี่ครับตัวเจสซี นะครับ อ๋อเจสซีสวยมากเลย ดูอ่ะ
นี่ตัวมันเนี่ย
เออนี่แหละตัวของเขา
ไปอยู่ปะ
นี่ตัวเขาเลย เป็นเครื่อง เอ โอ เก้า เทอร์โบคู่ สามแปดศูนย์ นี่คิดสีไหมเลี่ยมแป๊ดเลย ดูอ่ะ ไม่ไม่ต้องทำสีเลยนะเนี่ย ดูดิ ถ้าล้างออกนี่เงาแวบเลย อันนี้คือถอดออกจากตู้แบบเพิ่งจะถอดด้วยนะ แม่ โอ้แต่ดูเชสซีมันใหญ่กว่ารุ่นเก่าๆนะ แล้วก็รูเยอะด้วยรูมันเยอะกว่านี่ เหมือนวิกเตอร์เลย
แต่แม่นเท่าใดตัวนี้ก็สิดีเนาะ
เอามันยังไม่มีลูกค้าดิ
บ่การกล้วยไง
อ๋อกันกล้วยนะ
การกล้วย อี พี สาม
เออโอ้ยเอาอีกแล้วจิ อีพี่ได้อีก เฮ้ยสวยแท้ อ๋อเชสซีมันใหญ่กว่ารุ่นเก่าอีกตัวนี้เชสซีใหญ่นะ นะครับใหญ่
ขายว่าการกล้วยคันนั้นเฮ็ดคันนี้กับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นเก่าจะเชสซีจะจะจะเล็กกว่านี้ แม่งภายในอย่างสวย เชสซี
การกล้วย
เงาแวบเลย
การกล้วยสาม
อืมมีสนิมแค่ตัวนี้ตัวเดียวเองนี่ นี่ แผ่นอันเนี้ยไม่รู้ถอดออกมาจากคันไหนไม่รู้เนี่ย แต่อันอื่นสวยมาก ดู
เครื่องเอียงเกียวเก่า
เอ โอเก้า
เกียวเก่าก็ซื้อรถเฮีย
เอ๊ะผมสั่งเปลี่ยนเครื่องได้ไหมน้องวะเปลี่ยนเป็น อี สิบสาม ไหม เดี๋ยวผมลองถามราคาก่อน ราคาตกไปเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เพิ่งจะยังไม่ประกอบเขาก็ยังไม่ตีราคานะ ลองถามก่อนว่า
เปลี่ยนเครื่องคันอยู่เด้
อืมทันอยู่ นะครับถ้ามีลูกค้าแล้วเขาก็จะนั่นให้ เนี่ย มาแบบสดๆเลย ปื๊ดผมชอบเชสซีมากเลยมันสวยแท้ว่ะ เกียร์ธรรมดาด้วยนะเนี่ยไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาครับผมยูโรห้าดูรีทาร์ดซะก่อน โอ้ยไปทำรถวิ่งล่องนะ โอ้ผมโคตรชอบเลยคันเนี้ย สวยมากตัวแท้นะ นิว นิวแล้วสภาพมันแบบอือหือสวยงาม ต้องโทรถามเฮียซะแล้ว โทรถามเฮียซะแล้วเท่าไหร่เนาะอยากได้มาครอบครองจริงๆไม่มีตังค์ถึงหรอกเนาะผมคิดว่าตังค์น่าจะไม่ถึงอ่ะ ถ้านิวจริงๆน่าจะอยู่ล้านกว่า <laughs> แต่ถ้าคนที่ชอบจริงๆเขาซื้อได้นะ พร้อมทะเบียนอ่ะ นะขนาดตัวเก่าๆก็ยังอยู่แปดเก้าแสนแล้ว เออเดี๋ยวดูก่อนถามแกก่อนว่าแกจะเปลี่ยนเครื่องให้ได้ไหมถ้าเกิดเอา อี สิบสาม มาชนเกียร์เดิม เนี่ยชนเกียร์เกียร์ของมันเนี่ยแต่เปลี่ยนเป็นเครื่อง อี สิบสาม เดี๋ยวถามแกดูก่อน ว่าแกจะให้ได้ไหม
อีสิบสามมันเครื่องใหญ่กว่านี้บ่
อืมใหญ่กว่านี้อยากได้ใหญ่กว่านี้เพราะว่า เครื่องเทอร์โบคู่ตัวนี้เนี่ยจะยังใหม่กับบ้านเราอยู่ ต้องต้องไปอีกสักระยะหนึ่งสักห้าปีเจ็ดปี นะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปแตะมันเลย เดี๋ยวลองถามดูก่อนว่าจะเปลี่ยนได้ไหมเครื่องมัน จะใหม่จริง นะครับแปดล้อก็มีนะเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นแปดล้อนะครับ นี่ก็คือ
จีก้าทีนี้
อีซูจิก้าฝาโหนกครับแปดล้อ นี่ ตัวนี้น่าจะนิวเหมือนกันดูฝาสิ ดูขีดนะดูว่าขีดอะไร นี่ หก ยู แซด ขีดห้า ตัวนี้ก็จิก้านะครับ ไฟตั้งแน่เลยถ้าฝาโหนก สวยเคซี โอ้โห สวยงาม ยูโรห้าครับตัวนี้มี AdBlue น้ำยา AdBlue คัน new new ก็ AdBlue เหมือนกัน แต่สามารถตัดระบบได้โอ้เชสซีสวย ดูดิ สวยดูหมด ดูหมดดูอะไรแต่คันนี้เป็นแปดล้อนะ คันนี้แปดล้อ เออนี่ไงเครื่องมันน่ะ อี สิบสาม ซี นั่นละ นั่นแหละนั่นแหละเอาเครื่องตัวนี้ยกใส่ แจ๋วเลย เดี๋ยวข้ามไปดูเครื่องฝั่งนั้นก่อน ดุมใหญ่มาก นี่ก็สวย จิก้า จิก้าตัวนี้น่าจะเป็นคล้ายๆนิวนะจะเป็นจะเป็นนิวจิก้าหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกัน ว่าใช่นิวหรือเปล่า แต่ผมดูผมว่าน่าจะเป็นนิวจิก้านะเนี่ย นิวจิก้าแน่เลย เฮ้ยนกอีกแล้วจอยนกมันขึ้นมามาไข่ที่นี่เลย ไข่นกสองไข่เห็นมันครับมึงอ่อนๆอยู่ โอ้โหเชสซีสวย นี่ไงเครื่องยนต์น่ะ นี่ไง อี สิบสาม ซี ยูโรห้า นี่เอายูโรห้านี้ก็พอแล้ว อี สิบสาม ซี ยูโรห้า นี่นี่นี่ นี่ นี่ก็สวยงามแล้วนี่เครื่องอ่ะดูดิ อ่า เครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย ดูท่อ อี จี อาร์ สิ ให้ตายเถอะ ถ้าได้เครื่องตัวนี้ใส่ไม่มีที่ติเลย เอาเกียร์นี้ออกเอาเกียร์นี้ออก เอาเกียร์ที่อยู่ติดรถใส่เอาเกียร์นี้ออกครับ แล้วก็เอาเกียร์ลูกเดิม ที่อยู่รถน่ะใส่ โอเค โอ้ สวย โอเคครับ นิวแน่เลยคันนี้ต้องนิวนิวจีก้าแน่เลย ผมดูจากพวก เนี่ยพวก อุปกรณ์ข้างเครื่องพวกนี้น่าจะเป็นนิวแน่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ